โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
สบายดีพี่น้องบ่สุขุทุกคนเนาะสบายดียามแรงพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาเห็นลูกชายนอนทั้งแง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 งเนาะ หากนมาแต่สวรรณเขตพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี
อ่ะ เอ๊ะ
สวัสดี
ลุงเอ้ยสบายดีสบายดีป้าลุงเลยลูก
มึงดูท้อง
สบายดีเพิ่นกินกินนมค่ะพี่น้องเอ้ย
ท้องบางใหญ่กินนม
เพิ่นอยู่กับแม่ใหญ่มาได้กินนมมันนั้นที่นี่มานมเฮากับหัวเต็มที่เอือกเอือกเอือกใส่
บ่ นมได้แซ่บกันมาเกิด
กินเต็มที่เลยกินจนเอียพูดเลย
บ่ ฮะ นมได้แซ่บ
ทำนมให้มันแห้ง
บ่ นมยังแซ่บกัน
กูคนว่านะเออ
ฮะ โอ้ยยังโอ้ยบ่ลูก หึ บ่พี่สาว บ่ ฮะ บ่ลูก ฮะ แน่แน่นท้องบ่ แน่นท้อง
คนว่า
กินนมหลายแน่นท้อง
อ้อยอ้อยอ้อย
ฮะ ยังเกาะ เว้าภาษาพี่สาว บ่ บ่ บ่ถึก บักเถิกบ่บ่ซอหยังเหี่ยวอีเลย มันเหี่ยวดูเหี่ยวดีแท้นี่
กิน คัน
ถ้าก็เปลี่ยนโชคมึงได้นี่
คันคันว่า คันเอาเบิดในท้อง
ถ้าก็เปลี่ยนโชคมึงได้เหี่ยวมันที่มาหัวเฉยบาดนี่หมอนี่เฮ้ยโอ
ท้องกิ้นกินหลายโพด
ย เบิ่งโจ้ท้องให้ป้าลุงเบิ่งนู่นน่ะ
กินนมหลายโพดบ่แม่นกินข้าวได้
โจ้ท้องให้ป้าลุงให้พ่อตู้แม่ตู้เบิ่งนู่นโอ้โห
จะหน่อยบ่รู้
โอ้โหปิดท้องไว้อ่าโดยโดยโดย ปิดท้องไว้เนาะ เนาะเหี่ยวออกหลายๆกินหลายๆก็เหี่ยวหลายบ่
กินนมหลาย
บ่ลูก หึ
กินบ่จักอิ่มได้ลูกชายเฮานี่
เฮ้ยยัง
กินจนเอีย
กินหลายก็เหี่ยวหลาย
คันเฮาบ่ให้เลิกกินแบบกินกินบ่จักอิ่มฮะ ให้กินเขาก็กินได้ตลอด
หกในจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
หาก็มาฮอด
หกในจักน้อยเนาะบักเทิกเนาะ
สิแหละ
หกในเด้อประตูแม่ตู้เอ้ยว่าสิ ผ้าห่มเหนียว ผ้าห่มเหนียวเฮาหลายว่าสิ
กระเดียวบ่ห่มน้ำหอม
ผมเหนียวผ้าห่มอิหยังสารพัดแม่นเบิดแหละทั้งผ้าอ้อมผ้าห่มแม่นของเจ้าเบิดแหละบักเทิกเอ้ยนี่นะฮะเหนียวใจ
หัวหัวเสย
เอ้ย
หัวเฉย
โอ้ย
เสื้อเพิ่นก็รู้สึกว่าสิน้อยได้นี่นะ
อืม
เสื้อเจ้าน่ะสิน้อยได้นี่นะ
เออ เออ
โอ้
เออโอ้โอ้
บ่ปกฮอดพุงเลยเบิ่งเบิ่งฮะ
โอ้ โอ้ เออ เอ้ย เอ้ยเอ้ยปืนจะได้เอ้ย
มื้อนี้อารมณ์ดีปกติเออสิงอแงเลยนี่
เอ้ย เอ้ยอารมณ์ดีเด้
มื้อนี้ อยู่นำแม่ใหญ่นอนอยู่เบิดมื้อ
บ่ลูก
คันมาอยู่นำแม่ใหญ่มีแต่นอนแล้วนะ
อารมณ์ดี อ่ะเด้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  อ่ะเด้เอ๊ะอะไรจะมานี่กัน
อันเด ดึงขึ้นเลย
อ่าปั๊บ
ตัดภาพมาที่ครัวแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ปิ้งไก่ใหญ่หลักสามสิบห้าพี่น้องเลย เครื่องโต เครื่องโตน่ะร้อยหนึ่งเครื่องโตบ่หรือโตหนึ่งเอาว่าโตหนึ่งพี่น้องเลย โตละร้อยร้อยบาทน่ะเนาะ เป็นเงินกีบก็สามสิบห้าพันกีบ นี่ อ้ายเพิ่นดอกซื้อให้เพิ่นเลยให้โตหนึ่ง ซื้อสอง พาเพิ่นไปหาหมอแหละ จะเป็นพี่ซังเป็นผีเป็นอีหยังบ่เศร้า ไปหาหมอเขาบ่ได้เห็นหยังดอกฉีดยาให้แล้วก็กลับถึงว่าสิได้นอน เสร็จเรียบร้อยพี่น้องไอ้ตำถั่วนะคะตำเองเนาะอันนี้แก้วพริก แก้วพริกดิบ ปิ้งไก่หลักสามสิบห้าเนาะ สีดำๆเนี่ยจังหน่อยที่มันก็เหลืองพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้มเขียด ต้มเขียดโม่ที่เขียดหน้าเฮาเลยเนาะ ตำหมักถั่วข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใช้ทงยางนะเพราะว่า เขาไว้หนึ่งข้าว เอาในเฮือนแม่เพิ่นหนึ่งข้าวไว้ถาเลยบนหัวมาคำ หนึ่งข้าวให้เอามาแต่พุ่นเลย มันถ้าเขามาหนึ่งมันก็สิยาก
นี่แอะๆอยู่ลูก
มันแอะได้ฮะเห็นบอก ของแน่มันอิ่มอยู่ไปให้กินนมต่ออีก อ่ะ
ยอดทอง
ลงมือลงมือไปอุ้มเหยาะท้องมันเลยมันก็เลยนะ
ลงมือจังได้อันนี้นะ
อ้าว
เหมาะเบิ่งดูนี่ให้ลงมือจังได้สิกินปิ้งไก่ใหญ่น้องพอติลูก
เบิ่งบาวลอน กินข้าวอุ้มลูกบ่ได้ลงมือจังไรบ่ซั่น
บ่ว่าเถอะ บ่ทำเลี้ยวเบิ่งปิ้งไก่ใหญ่นี่โอ้มีสิกินปิ้งไก่ใหญ่น้องพอติ ปิ้งไก่หลักสามสิบห้าบ่สิกินปิ้งไก่หลักสามสิบห้าน้องพอบ่ลูก อะดูยมันตุกอยู่บ่เด้ปิ้งไก่หลักสามสิบห้านี่เนาะ
เอามาพี่น้อง
อ่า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 
อีหยัง
โอ้ โอ้โอ้ยังลูกฮอดบ่จักเนาะ ฮอดบ่จักให้
บอกว่าถ่าย
เริ่มบ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มันฮอดบ่
อยากหอนมันอยากนอนแล้ว
ไก่ดำนะบ่จักอันนี้นะ
ไก่ดำไก่เหนียว
แจ่วของพริกดิบตำหมักถั่วอ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ของกิน
อืมต้มเขียดอีกอือ
แล้วลูกสาวกินกับยัง
ลูกสาวจะกินข้าวแลงกับยังมื้อนี้
บริแบ่งครับ
<coughs> บ่ได้แบ่งลูกสาวแล้วเพราะว่าปิ้งไก่ลุงเพิ่นซื้อ
อืม
ลุงกับป้าซื้อให้
มาไปซื้อ
อืม แม่น่าซื้อ
เด้อพี่น้องเด้อ มาเพื่อน อืมอืม
ยังวะ คือพัดลมบ่
อืม
พัดลมแห้งที
กินมาเบิดแล้วนะตัวไง
เบิดบ่เหลือ
เบิดแล้วอะไรค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อเขาเด็กนำกัน เพราะว่าสิกินบ่เบิดบ่เหลือแล้วสิต้องให้เบิด แซ่บบ่เนาะ บาท่ามันเอาไว้ก่อน กินเนี้ย เจ็บปาก
อย่างเราเราจะนั่นแหละก็จะบอกว่าพามากิน
เบิ้งถึงแกะเนื้อให้
อืม
ไม่งั้นหรอ
ไปวะ โจ๊กจะเลิกเลยนะ
แม่หรือลูก
อ๋อนะโอ้ย มาว่า
เสียงแม่หรือลูกของได้นี่นะ
เจียงข่อยมาแต่ใส่เงา
เขาไป
อืม
เขาไปตีจักจั่นก่อนเนาะ
ไป
พวกนั้นเนาะ
มันอยากนอน คนอยากนอนนะมาให้อู้หน่อยเนาะโอ้ อืม เปิดแสง แสงตาลูก
อืม
โอ้ รักขึ้น ไปแง่ตามันจะมันเนาะ
โอ้คือบ่ใส่ติ๊บมากินจบเจือเนาะเข้านี่ก็ดี
เจอนะ
มันจกยากเนี่ย
โอ้ยงานเขาให้ไม่เนาะ เว็บเขายังเป็นมันอย่าง
อยู่ว่าในนี้เลยตีใหญ่แล้วว่าใส่บ่แม่นเด็กน้อย
เอ้า เฮ็ดนั่นได้ก่อนนะ หายแห้งปานนั้นหรือเปล่า
ติ๊บหนึ่งก็มีอยู่ ใครแต่มันบ่เสียเนาะ ต้องเขียน
สื่อมันจะเกิดเสียง
ได้แต่เบิดมื้อ เห็นมันตัวใหญ่
เออ
เห็นตัวใหญ่เลยซื้อมา ปิ้ง
มาเที่ยวพี่น้องชีวิต ในลูกอ่อน กินข้าวกันไปนี่แหละต้องกินมือเดียว
อืม
ไม่ได้กินดอกซองมือคือหมู
เบิ่งเอาเด้อภายสิ กำลังสิเอาลูกมาต่อจะลูกเอาผัว
ไม่รู้
คันอยากสบายแล้วก็ต้องเอา
ใช่ไหม มีพ่อมีแม่ก็สิสบายแหละมีแม่
บ่ต้องเอาหรือว่าบ่พาเอา เนาะ บ่พามี นี่ว่าเธอผู้อยากสบายเด้อพี่น้องเด้อ
สบายก็สบายลำบากตอนนี้ใหญ่มากเขาใหญ่สบายแล้ว
อืม
จะอยู่ผู้เดียวก็มีผู้เลี้ยง มีผู้เบิ่ง เราเป็นไข่เป็นน้ำมากอะหายแล้ว
เอาบ่คิดนะนะนะคิดว่ามันเป็นความสุขของเรา อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับ เมียกับลูกกับผัวเนาะ ถูกกายก็สั่งมันแต่ว่ามันมีความสุขทางใจเนาะ บ่รับบ่นอนกับแมน พยายามมัน
ลูกชายมันตื่นเอาค่ะตื่นทุกชั่วโมง ลูกมากินนมทุกชั่วโมง จิ๋วก็ถือเลยออกให้กินนมแล้วก็รับ เป็นยังเล็กหน่อยบอกกินข้าวมาจากเพิ่นเลยกินอัน
ลำบากแต่ตอนยังน้อยแหละบัดใหญ่มากก็สบาย
เพิ่นเลยกินหลายกว่าปกติ
บางทีก็ ทางมีเป็นดีน้ำลูกน้ำเต้าก็มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปได้เลย
ทางนี้เรียกสบายลูก
อืมสบายน้ำลูก ลูกพาห่างพามีลูกพารวย บางคนดอกเนาะบางคน
คอยบอกว่าอย่างไรดอก ฟังให้เขาชีวิตเขาให้รอด บ่สอพ่อกับแม่ก็พอ
อืม ตาสิรักอีกแล้ว
อืม
กินเบิดอยู่ค้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดดอก ยังเหลือเจ็ดเป้งหนึ่ง ไก่ตัวละร้อย ตัวละร้อยบาทได้นี่นะ สามสิบห้าพัน
อืม
เพราะว่าบ่แม่นดอกไก่ละ
ก็เขายังบอกว่าไก่ดำ
มันไก่ละมันเหนียวกว่านี้
ไก่ดำไก่เหนียว
ไก่กระดูกดำ แม่นบอก
หนูดำนี่นะกระดูกยังขาว
อืม
รับแล้ว
อืมไม่เบื่อจริง
รับแล้ว นอนไวแล้ว
อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลาวพาเพลินในเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดมากระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้นำเด้อเนาะ ฝากไปกดติดตามช่องเอื้อยลัดดาวัลน้องลูกนำเด้อ ไปแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้อง